สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับโน้ตดนตรีสากล เริ่มแรกที่เราจะต้องเรียนนะคะ ก็คือเราจะต้องเขียนกุญแจซอนและกุญแจฟาต้องให้เป็นก่อนนะคะ หลักการของโน้ตสากลนะคะ เขาจะใช้บรรทัด 5 เส้นแทนการบันทึกโน้ตนะคะ ก็คือเส้นที่ 1 เส้นที่ 2 3 4 และ 5 แล้วก็จะมี 5 ช่องค่ะ ก็คือช่องที่ 1 2 3 4 และช่องที่ 5 ข้างล่างนะคะ หลักการง่ายๆค่ะสำหรับกุญแจซอนนะคะ กุญแจซอนจำไว้ว่าจะขึ้นต้นด้วยเส้นที่ 2 ก็คือตรงนี้นะคะ เส้นที่ 2 เส้นที่ 2 ฉะนั้นถ้ากุญแจซอน เราจะดูโน้ตข้างล่างถ้าสมมุติว่าตัวโน้ตขึ้นต้นด้วยกุญแจซอน ฉะนั้นเส้นที่ 2 ก็จะคือเป็นเสียงซอน กุญแจซอนขึ้นด้วยเส้นที่ 2 โค้งลงไปคล้ายๆเลข 1 ค่ะ แล้วก็โค้งลงมาเส้นที่ 1 แล้วก็ลากขึ้นไป แล้วก็ลากลงมา นักเรียนคะหลักการจำง่ายๆก็คือ เส้นที่ 2 ทำเหมือนเลข 1 แล้วก็โค้งขึ้นไปแล้วก็โค้งลงมา แบบนี้ผิดนะคะ เคยมีนักเรียนบางคนเขียนแบบนี้มาให้คุณครูผิดนะคะ แบบนี้ไม่ใช่นะ แบบนี้ไม่ใช่นะ เพราะว่าเวลาเราโค้งลงมาค่ะ เราจะต้องโค้งมาตัดตรงวงกลมตรงนี้ด้วย อันนี้เรียกว่ากุญแจซอน ฉะนั้นเวลาจะขึ้นโน้ตอะค่ะ ถ้าสมมุติว่าตัวข้างหน้าเป็นตัวซอน โน้ตที่ขึ้นด้วยบรรทัดที่ 2 ปุ๊บ ก็จะเป็นเสียงซอน โอเคนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราเรียนเกี่ยวกับสัญลักษณ์กุญแจซอนและกุญแจฟาก่อน แล้วเรื่องการใส่โน้ตเป็นโน้ตเส้นที่ 2 เป็นโน้ตซอนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราค่อยไปเรียนคาบหน้า อ่ะ ต่อไปเป็นกุญแจฟา กุญแจฟา จะขึ้นต้นด้วยเส้นที่เท่าไหร่ลูก เมื่อกี้ขึ้นเส้นที่ 2 3 4 ขึ้นต้นด้วยเส้นที่ 4 นับตั้งแต่ข้างล่างนะคะ เส้นที่ 4 โค้งลงมาคล้ายๆเลข 1 เลย แล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดก็คือจุด 2 จุดระหว่างช่องที่ 1 และช่องที่ 2 อันนี้เขาเรียกว่ากุญแจฟา ขึ้นด้วยเส้นที่ 4 โค้งลงมาแล้วก็จุด 2 จุด ห้ามลืมจุดนะคะนักเรียน แล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนไปฝึกเขียนกุญแจซอนและกุญแจฟามานะคะสำหรับอาทิตย์นี้อย่าลืมนะกุญแจซอน กุญแจฟา เขียนให้ได้ เส้นหนึ่งอะค่ะ ให้นักเรียนเขียนให้ได้จำนวนเยอะที่สุดเท่าที่นักเรียนจะเขียนได้ นักเรียนคะ เดี๋ยวคุณครูขอฝากหน่อยนึง นักเรียนจะมีใบงานนะคะที่มันถ่ายไม่ค่อยติดเนาะ ก็คือตัวนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายเนี้ย ให้นักเรียนเอาดินสอตีให้คุณครูหน่อย เอาดินสอตีให้คุณครูหน่อยนะคะ ให้มันได้5เส้นเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันคาบหน้าเกี่ยวกับโน้ตดนตรีสากลค่ะ สวัสดีค่ะ